อันนี้ผัดไทยค่ะ ผัดไทย เอาไปลง YouTube เป็นร้านอาหารไทยนะคะ อันนี้จากร้าน Honey Restaurant ค่ะ เป็นร้านอาหารไทยของเรานี่เองนะคะ มีไส้กรอกย่างด้วยค่ะ <chuckles> อัน ดนตรีสดจ้า ค่ะ วันนี้พาเดินอ้อมนะคะ พาเดินอ้อมดู shop หลายๆ shop นะคะ <chuckles> สวัสดีค่ะ <chuckles> นี่ค่ะ มีขนมหวานค่ะ จากร้านพี่ติ่ง
หวานค่ะ ลองชิมวุ้น
<chuckles> อร่อยค่ะ อร่อย
ลองชิมวุ้นนะให้ชิมวุ้น
อือ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
มีให้ชิมด้วยอะขอบคุณค่ะ
หยิบไหม มีให้ชิม ชิมวุ้นแล้วจะติดใจ
<chuckles> นี่ค่ะ อันนี้จากร้านพี่ติ้งนะคะ อยู่ที่บาห์เรนนะคะ วุ้น
วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน
วุ้นกะทิมะพร้าวค่ะ <chuckles>
หอมไหมคะกลิ่น
อืม
อร่อยมาก
เอาไว้ให้หนูก่อน เดี๋ยวหนูเดินกลับมาเอานะคะ
ได้ค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ
จ้า
ไว้หนึ่งกล่องให้น้องนะคะ
อร่อยค่ะ อืม อันนี้เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ
ไส้ไก่
<chuckles> ไส้ไก่ค่ะ ฮาลาลค่ะ ฮาลาล อืม <chuckles> ก็จะมีขนมชั้นนะคะ ขนมชั้น มีวุ้นมะพร้าวกะทินะคะ นะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผลไม้สดจาก
อ้าว coconut
<laughs> เยอะแยะเลยค่ะ รีบมานะคะ เดี๋ยวจะหมดไอ้นี่แล้ว <chuckles> หมดงานแล้ว <chuckles> นี่อันนี้จะเป็นผลไม้นะคะ มีหลากหลายมากมายเลยนะคะ อันนี้จากร้านแม่กุ้งนะคะ อันนี้นะคะ นี่ อาหารไทยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ <chuckles> นี่ มีส้มตำไทยนะคะ มีต้มยำซุปนะคะ หลากหลายเลยค่ะ บรรยากาศในงานนะคะ วันนี้ อ่า ประมาณวันที่น่าจะเข้าวันที่ เจ็ดแล้วนะคะ อันนี้เป็นขนมดอยคำค่ะ จากไทยเราเลย product จากไทยเลย มีบ๊วย <chuckles>
Seedless plum.
ค่ะ
We have the uh, candy tablet, milk, chocolate, and then uh, matcha, and then banana chips. We have this one dried mango with sweet fish sauce, guava with plum, uh, dehydrated fruits, madam.
อ่า ว้าว
Then tamarind, sweet tamarind, fresh one.
นี่อันนี้เป็นมะขามหวานเลย มะขามหวานไทย product นะคะนะคะ เป็นเอ่อผลไม้แห้ง <chuckles> จากดอยคำ Yes, this ดอยคำ is very nice. I try before, so <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวเราเลื่อนไปที่ร้าน นี่ร้านนี้จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ เป็นน้ำผึ้งดอกอ่าลำไยนะคะอ่าไทย product นะคะ <chuckles> เมื่อเมื่อวานก็มาเอาหลอดหนึ่ง <chuckles> ไม่ใส่น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น shop นะคะค่ะไปเราไปดู
Ah,
อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ของแก่ของแก่ มีหลายรสชาติมากเลยนะคะ สนใจนะคะคนไทยในบาห์เรนนะคะ หรือว่าต่างชาติเนาะมาได้เลยนะคะ อยู่ที่ไทยมาร์ทนะคะ ติดกับดากอนนะคะ อืม
Yes, madam.
หลากหลายมากเลย
Ah,
หลากหลายรส มากเลย
six dinar nine hundred, madam.
อันนี้มันจะคล้ายๆอะไรนี่
Six, madam.
อันนี้ก็ทำจากถั่วเหมือน กัน
Six dinar. Yes, madam.
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่คะนี่
Six dinar nine hundred สองบาทค่ะ
สามบาท
Basta na ha.
อันนี้เดี๋ยวจะซื้อไปให้น้องซาร่าอ๋ออ๋ออันนี้ไว้ให้หนูอันนึงนะ เดี๋ยวหนูเดินกลับมาเอาจ้าหนูอยู่ร้านน้ำนู่นแหละ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูเดินกลับมาเอา
ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> เดินเดินเดิน นี่อันนี้มาม่าค่ะ มาม่า noodle
Korean noodles, ma'am.
สวัสดีค่ะ
Welcome.
อันนี้มาม่า noodle นะคะ มาม่า noodle เนี่ย Thai product
Thai food, dried fruit.
มีมา Thai food นะคะ หลากหลายรสชาติมากเลยค่ะ อันนี้ก็มี นี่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 ใครชอบอันนี้ ไอเกาลัด เกาลัดค่ะ เกาลัด ว้าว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  <laughs> so many things ค่ะฮานามิก็มีฮานามิ <laughs> นี่ฮานามิฮานามิ นี่แบบบ้านเรา มาค่ะ อันนี้จะเป็น noodle shop ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น cosmetic อ่า อันนี้ร้านน้องนะคะ จะเป็นพวกเซรั่ม พวกกันฝ้ากันแดดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดเนาะ
ใช่ครับ
จ้าอันนี้ก็จะเป็นเซรั่มนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ อ่า นะคะ มีเพื่อนการันตีไปแล้วแหละ เขาใช้เห็นผลแล้วเขาก็กลับมาเอาอีก
ใช่ค่ะ
นะใช่ นี่นะ ใครสนใจน้องน้องอ่า delivery ที่ไทยไออะไรนะจุ๊บแฟร์ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใครที่อยู่จุ๊บแฟร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ติดต่อยังไงเนี่ย
มีเบอร์อยู่ค่ะ มีเบอร์อยู่ตรง่นี้
นี
ใช
นี่ค่ะ
่
ใครสนใจนี่
ค่ะ
นะคะ เป็นเซรั่ม เดี๋ยวไปตัด
ตัวนี้จะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อ นะคะ ใครสนใจทักน้องได้เลย โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้าน gift shop นะคะ รับทำ gift มี perfume นะคะ Arabic perfume sorry นะคะ <laughs> Arabic perfume นะคะ โอเค นี่ โอเคค่ะ ต่อไป นี่ที่สำคัญ bubble tea ของเรานะคะ <laughs> นี่ร้าน bubble tea นะคะ เอาไปลง YouTube นี่ร้านนี้ค่ะมาโคชะนะคะ bubble tea นะคะ coming Soon นะคะ in the Zip Mall <laughs> นี่นะคะ นมหมีเราก็มีนะคะ นมหมี นมหมีนี้เอามาจากเมืองไทยโดยตรงเลยนะคะ เนี่ย อยู่ที่บาห์เรนไม่มีขายเลยนะเนี่ย เนี่ย เอามาปั่นนะคะ
ใครกู จะเอาหน้าพานกับที่อยู่คนไม่รักษา
นี่นะคะ
บอกจะเอาของกูบอกจริงยังไม่มีอย่างของกูเลย
นี่ เป็น Thai product นะคะ
ขนาดนั้น
เราจะเดินไปทางนู้นกันนะคะ เราไปดูของพี่เขามีอะไรบ้าง
ค่ะ
Just give me free henna.
กระเป๋า อ๋อ โอเค อ่า tomorrow tomorrow weekend they come yeah <laughs> นะคะ หลากหลายมากมายเลย นี่ ว้าว this one very nice นี่ราคาไม่แพงนะคะ Before four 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 point five right and now it's two point five ว้าว นะคะ เอาไปดาอ่าประดับตกแต่งอ่าที่บ้านนะคะ Can นี่ นี่สวยๆมากมายเลยเป็นอ่า some right uh, Thai product or something yes มีอโรมานะคะอะโลเวล่านะคะอะโรมาอะโลเวล่านะคะ
Yeah, Thai product.
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นครีมกันแดดนะคะ นี่นี่นี่มาดูยาสีฟันดอกบัวคู่ นี่ไง นี่ดอกบัวคู่นะคะ อ่า เยอะแยะมากมายเลย เชิญเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ได้มานะคะ เชิญเพื่อนๆเข้ามาร่วมงานได้เลยนะคะอ่างานปิดในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่shop เราตรงนู้น <laughs> Thank you very much ค่ะ นะคะ เราจะเดินไปนู่นไป shop เรานะคะ
Bailando, the cuerpo frío mi bailando, bailando, Bailando.
บีบไม่ออก มันมันบีบไม่ออกแล้วมันก็ปวดนะ ปวดมือ